มีนกชนิดหนึ่งนะ ฉลาดมาก แต่ไม่ได้ฉลาดเฉยๆนะฉลาดแกมโกงด้วย บางคนอาจจะนึกถึงกานะ แต่ ไม่ใช่นะ ที่กำลังพูดนี่หมายถึงนกกาเหว่านะ นกกาเหว่าเนี่ย เวลามันวางไข่เนี่ย มันวางเสร็จนี่ มันไม่ยอมฟักไข่เองนะ ซึ่งก็หมายความว่า เวลา ไข่เนี่ยนะ นกเนี่ยฟักเป็นตัวเนี่ย มันก็ไม่ต้องเลี้ยง นะ เพราะว่า มันจะหลอกให้ นกตัวอื่นเนี่ยฟักไข่แทน แล้วก็ เลี้ยงลูกของมันให้ด้วย เลี้ยงไม่พอนะช่วยปกปักรักษาลูกของมันให้ปลอดภัย ก็เรียกว่า นะสามารถแพร่พันธุ์ได้โดยที่ไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้อง ออกแรงอะไรเลย ที่ว่ามันฉลาดก็เพราะว่ามันจะเลือกจังหวะเวลานะ ที่ นกตัวอื่นเนี่ยซึ่งกำลังฟักไข่อยู่เนี่ย เผลอ ไม่อยู่อาจจะออกไปหากิน มันก็ แวบเข้ามาเลย แล้วก็วางไข่ แล้วไข่ที่วางนะ ก็จะมีขนาด มีสีมีลวดลายนี่ เหมือนกับ ไข่ของเดิมนะ ที่วางอยู่นะ นกที่เป็นเจ้าของรังเนี่ยนะ กลับมาเนี่ยก็จะแยกแยะไม่ออกเลยนะว่า มีไข่ของนกกาวาวเนี่ย ปะปนอยู่ด้วย มันก็นึกว่า นกมันก็นึกว่าไข่ของนกกาวาวเนี่ยเป็นของมัน แล้วมันก็ฟัก นะ จนเป็นตัว พอลูกนกเนี่ยออกมาเนี่ยนะ ลูกนกนี่มันก็มีนิสัยเหมือนแม่เลยนะแม่ตัวจริงนะ มันก็จะหาทางกำจัด ไข่ฟองอื่นๆเพราะปกตินี่มันจะ ฟักเป็นตัวได้เร็วกว่า มันก็จะกำจัดนะ ไข่ฟองอื่นๆ อาจจะผลักออกไปให้ตกจากรังนะ จนเหลือมันตัวเดียว นั่นก็แปลว่าไม่มีคู่แข่ง แม่นกเนี่ยนะ ซึ่งนึกว่ากาเหว่าเนี่ยเป็นลูกของมันเนี่ย ก็จะเลี้ยงดู อย่างเต็มที่เลยนะเพราะว่าเหลือลูกแค่ตัวเดียว หาอาหารมาให้ จน ลูกนกกาเหว่านี่โตนะ บางทีโตกว่าแม่ของมันอีกนะหรือว่าโตกว่า แม่เลี้ยงนะ ไอ้แม่เลี้ยงนี่ก็นึกว่า กาเหว่านี่เป็นลูกของมันก็ เลี้ยงเต็มที่เลย จนบางทีเนี่ยลูกนกเนี่ยนะตัวโตกว่าแม่นี่2 เท่า3 เท่านะ ก็ยังอุตส่าห์ไปหา ไส้เดือนมา เลี้ยง มาใส่ปาก หยอดใส่ปากลูก มันมีคลิปวิดีโอนะที่ มีนกตัวเล็กๆเนี่ยนะ เอาอาหารมาเลี้ยงนกตัวใหญ่ๆแล้วบางคนก็บอกว่าเนี่ย ลูกเนี่ยนะกำลังตอบแทนแม่นะ ลูกนี่กตัญญูมากเลยนะ กำลังตอบแทนแม่ หาอาหารมาเลี้ยงแม่ จริงตรงข้ามนะ ไอ้ตัวใหญ่เนี่ยคือลูกนะ ไอ้ตัวเล็กเนี่ยคือแม่นะแต่ว่า คนละพันธุ์กัน นะ มันไม่ใช่ว่าลูกเลี้ยงแม่นะแม่เลี้ยงลูกนะ โดยคิดว่าเป็นลูกของตัวเองจริงๆแต่ไม่ใช่นะ เป็นลูกของนกตัวอื่น ซึ่งมันเข้าใจผิดว่าเป็นลูกของมัน ก็เลยเลี้ยงใหญ่เลย นะ คนไปเข้าใจผิดว่าเนี่ย ลูกกำลังเลี้ยงแม่นะไม่ใช่นะ แม่กำลังเลี้ยงลูกของ ใครก็ไม่รู้นะ แต่ก็ดีนะ อย่างน้อยก็มีความเมตตา อันนี้ก็จึงเรียกว่าเนี่ยกาเหว่านี่มัน เป็นนกที่ฉลาดแล้วก็ฉลาดแกมโกงมาก คนเราดูก็ได้บทเรียนแบบนี้หลายแง่นะ แต่ในแง่หนึ่งที่คนไม่ค่อยมองคือว่า บางที สิ่งที่อยู่ในใจเราเนี่ย ก็คือความคิดเนี่ย มันอาจจะเกิดจากการที่มีอะไรบางอย่างเนี่ยมาหย่อนลงไปในหัวของเราก็ได้ สิ่งนั้นคืออะไรนั่นคือกิเลสนะ กิเลสเนี่ยหรือว่ามารเนี่ยบางทีมันก็มาหย่อน มาวางความคิด ใส่หัวของเรา และเราก็ไปหลงเข้าใจผิดว่าเนี่ยคือความคิดของเราความคิดของเรา นะ และความคิดที่ว่าเนี่ย มันก็ไม่ใช่เป็นความคิดที่ดีนะ อาจจะเป็นความโลภ นะ อาจจะเป็นความโกรธ นะ อาจจะเป็นความมุ่งร้ายเนี่ย ที่ทางพระเรียกว่ากามวิตกนะ วิหิงสาวิตกพยาบาทวิตกเนี่ย ไอ้พวกนี้เป็นอกุศลทั้งนั้นเลยนะ ในเวลาที่เราเผลอเนี่ยนะ กิเลสมันก็จะมาวางหรือมาหย่อนความคิดลงไปในหัวของเรา เหมือนกับ นกกาเหว่าเนี่ยมาวางไข่เวลา เจ้าของรังนี่เผลอนะ หรือไม่อยู่ ในยามที่เราขาดสติสติไม่อยู่กับ จิตใจ หรือว่าใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเนี่ย กิเลสก็มาวางไข่นะ ความคิดในหัวของเรา มันไม่ใช่แค่ความอยากได้ นะอย่างเดียวนะไม่ใช่แค่ความโกรธ อยากทำร้ายอยาก ต่อว่าด่าทอเขาเท่านั้น มันจะมีความคิดอย่างอื่นก็ได้นะเช่นเวลา เราจะทำความดีเช่นทำสมาธิ เจริญสติออกกำลังกาย มันก็จะมีความคิด ผุดขึ้นมาว่าโอ๊ย เอาไว้ทำวันหลังดีกว่าหรือว่าบางทีทำไปเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว อาจจะมีความคิดบางอย่าง ที่ถูกใส่ในหัวของเราว่าเนี่ยกูเก่งกูแน่ แล้วก็ไม่ใช่แค่ยกตนอย่างเดียวนะข่มท่านดูถูกคนอื่น ไม่ความคิดเราเนี่ยมัน ถูกหย่อนในหัวของเรา ด้วยอำนาจของกิเลส แล้วเราก็ไปคิดว่าเนี่ยคือความคิดของเราความคิดของเราก็อุตส่าห์ เลี้ยงดูทนุถนอมฟูมฟักความคิดเหล่านี้ เพราะไปลองคิดว่ามันเป็นความคิดของเราความคิดของเรา แล้วก็ปล่อยให้มันชักนำเรานะไปในทางที่ผิดที่พลาด แต่บางทีมันก็มีความคิดอื่นที่ดีกว่านะหรือว่าที่เป็นกุศลกว่าเนี่ย ขึ้นมา เช่นเวลาเราอยากได้โน่นได้นี่อยากจะไปซื้อโน่นซื้อนี่ทั้งที่มีเยอะอยู่แล้ว มันก็อาจจะมีความคิดหนึ่งผุดขึ้นมาว่าเนี่ย เรามีมากพอแล้ว ของนี้ไม่จำเป็น แต่ว่าก็จะถูกนะความคิด ที่กิเลสมาหย่อนเอาไว้ในหัวเนี่ยมันกำจัด เหมือนกับว่าเช่นเดียวกันเวลาเรามีความโกรธ เรามีความมุ่งร้ายอยากจะตอบโต้ ก็มีความคิดหนึ่งผุดขึ้นมาว่าเนี่ย ให้อภัยก็ไปเถอะ เราไปทำอย่างนั้นนี่เราก็เดือดร้อนเอง แต่ความคิดแบบนี้มันก็จะถูก เจ้าตัวโกรธเนี่ย มัน ขับไล่สายส่ง หรือว่าผลักออกไปจากหัวของเรา มันจะมีข้ออ้างมากมายนะ บอกว่าเฮ้ยต้องสั่งสอนมัน ให้อภัยมันไม่ได้เราต้องสั่งสอนมัน นะต้องทำให้มันเจ็บหรือ เข็ดหลาบนะ ความคิดที่ดีๆเนี่ยที่เป็นกุศลเนี่ยก็ถูกตีตกไปนะ ก็เหมือนกับไอ้ลูกนกกาวาวเนี่ย นะ มันก็พยายามที่จะ กำจัดไข่ฟองอื่น เพราะว่าเป็นคู่แข่งของมันนะ พยายามผลักออกไปจากให้ตกจากรัง บางที ลูกนกไม่ได้ทำนะตัวแม่เนี่ยนะทำเองเลยนะ พอมาวางไข่เสร็จ หรือก่อนจะวางไข่ ของตัวเองเนี่ย นกกาวาวเนี่ยมันก็จะ ผลักไข่ของนกเจ้าของรัง ลงไปจากรัง ตกแตก จนเหลือแต่ไข่ของมัน และนกเจ้าของรังก็เลยคิดว่าเนี่ย นี่ลูกของฉันไข่ของฉันไข่ของฉัน งั้นเราก็ต้องระวังนะ บางทีกิเลสหรือมาเนี่ยมันมาหย่อน ความคิดลงมาในหัวของเราเนี่ย แล้วเราก็ไปสำคัญผิดว่าเป็นของเราของเรา ความคิดของเราความคิดของเรา เราก็เลยปกปักรักษามัน หวงแหนทนุถนอม ใครมาขัดขวางนะก็ไม่ได้ต้องราวีกัน หรือมีความคิดอื่นที่มัน มาทักท้วง นะ ไอ้ความคิดเดิมที่ กิเลสมาหย่อนเอาไว้มันก็จัดการเลยนะ จัดการ ความคิดที่ดีเหล่านั้นให้มันหายไป อันนี้เป็นเพราะอะไรเพราะว่า เราไม่รู้ทันนะ เราเผลอ งั้นต้องระวังนะไอ้สิ่งที่ในหัวเราเนี่ย ที่เราไปสำคัญเพื่อเป็นความคิดของเราความคิดของเรามันจริงหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นความคิดที่ กิเลสหรือมาเนี่ยหย่อนเอาไว้ในหัวของเรานะ พูดง่ายคือเราถูกมันหลอกนะ แล้วก็หลงเชื่อมันแล้วก็ ไปไปมาก็เสียผู้เสียคนเพราะมันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไป เอานกกาเหว่ามาสอนใจเรานะว่าเนี่ยเราต้องระวังด้วยเพราะว่ามันก็มีอะไรบางอย่างที่มันมีพฤติกรรมเหมือนนกกาเหว่า นะที่ทำกับจิตใจของเรา เอาเตรียมรับพร อิชิตังปฏิตังตุมหังขอให้ได้ผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว อิปะเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนรโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญมณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความจัญไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสสตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อาภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ตามสี่ประการคืออายุวันนาสุขาภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านรักขันตุสัพพเทวตาขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์สัทธาโสธิภาวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ